โรงเรียนเทศบาลวัดช่องลมเปี่ยมวิทยาคมค่ะจัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2566 บรรยากาศจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากข่าวนี้ค่ะ เมื่อช่วงเช้าของวันพฤหัสบดีที่ 12 มกราคม ที่โรงเรียนเทศบาลวัดช่องลมเปี่ยมวิทยาคม ได้มีการจัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2566 โดยมีนายสาครอิ่มพันชัย รองนายกเทศมนตรีนครสมุทรสาคร เป็นประธานเปิดงาน พร้อมด้วยปลัดเทศบาล สมาชิกสภา หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารสถานศึกษา คณะกรรมการบริหารสถานศึกษา คณะครูและนักเรียนเข้าร่วมพิธีเปิดงาน โดยประธานได้อ่านสารวันเด็กจากนายกรัฐมนตรี และกล่าวเปิดงานวันเด็กแห่งชาติขึ้น และได้มีการมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนที่เรียนดี ประพฤติดี ช่วยเหลืองานดี และชมการแสดงจากนักเรียนในชุดต่างๆ อีกทั้งยังมีการแจกของขวัญวันเด็กให้กับนักเรียนด้วยค่ะ สำหรับการจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติของโรงเรียนเทศบาลวัดช่องลม ได้จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้นักเรียนได้มีความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับบทบาทสิทธิหน้าที่ของตนเอง เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้แสดงออกกล้าคิดกล้าทำในทางสร้างสรรค์และเป็นประโยชน์ และมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมตามความสามารถและความสนใจ ส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนได้ยึดมั่นในสถาบันชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ การปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาล เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนนั้นได้มีสุขภาพดีทั้งร่างกายจิตใจ สติปัญญาอารมณ์ และมีจิตสำนึกที่ดีต่อสังคมประเทศชาติ ตลอดจนมีความคิดริเริ่ม สร้างสรรค์พัฒนาตนเองและสังคมให้ก้าวหน้าสืบไปค่ะ